ครับ
ผมไม่อยากจะบังเพื่อนนักแสดงครับ
อ๋อ
โอ้โห
เดินมาแล้วเห็นบัง
คุณเนี่ยบัง
ไม่จริง
เรา
คนแรกเลย
ไม่จริง คือเอาจริงๆหนูกับพี่หมูเนี่ยจะเข้าฉากกับเขาบ่อย หนูไม่เรียกพี่หลุยแล้วหนูเรียกเขาว่าอาบัง
เอาบางเพราะอะไร
อาชีพหลักเขาไม่ได้เป็นนักแสดงอาชีพเขาคือบัง
เหรอฮะ เพราะว่า
เขาจะบังกล้องคนอื่นตลอดแล้วคือทุกครั้งเวลาเราบอกเขาว่าพี่หลุยพี่หลุยบังนะพี่หลุยจะหันมารับทราบว่าครับแล้วก็ยืนอยู่ตำแหน่งเดิม
ไม่เขาจะพูดอย่างนี้ว่าถ้าผมบังทำไมคุณไม่เดินออกมา
อ๋อหาซีนสิหาซีนเราเป็นนักแสดงแล้วนี่ผิดที่ใครเนี่ยสรุป
ใช่แล้วทุกคนคิดว่าเราพูดเล่นเราพูดความจริงนะคะเนี่ย
พูดจริง
ผมนึกว่าเขาพูดเล่นกันครับเพราะว่าเวลาพวกเขาบังผมผมไม่เคยบอกเขาเลยครับผมก็ขยับของผมเองแล้วก็รับกล้อง
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้
นี่คือหลุยตัวจริงนะครับเป็นแบบนี้
เขาเป็นแบบนี้
นะ
แต่สนุกครับบรรยากาศ
มิกยังไงบ้างทำงานกับหลุยเรื่องนี้
เมื่อกี้นี้ที่คุยกับพี่เอกใช่ไหมครับว่า
ครับ
ให้แต่งเพลงเพื่อหลุยใช่ไหมฮะผมมีเพลงในหัวเลย
ฮะ เพลงอะไร
เหนื่อยจริงๆชีวิตมันเหนื่อยจริงๆคือเพลงมันขึ้นมาในหัว
สุดยอด อยากไปร้องเพลงนี้กับคุณผมจะร้องให้คุณเลยครับ
เอาสิ เอาสรุปโดนกลับเขาเองนะยังไงอะ
โอเคผมยอมแพ้
เนี่ยคุณหลุยเขาปากแจ๋วขึ้นมากหลังจากที่เขาไปเล่นละครแม่โขงอะงงมากอะ
จริง หนูงง
ผมมีอาจารย์ที่ดีทุกๆคนครับขอขอบคุณทุกคนมากครับ
นี่
ไม่ครับบรรยากาศในกองคือสนุกสนานกันมากครับแล้วก็ความจริงกับพี่เวอร์นี่ผมร่วมงานมาแล้ว2เรื่อง
ไม่ตายไม่จ้ะ ครับ
พอมาเรื่องนี้นักแสดงทุกคนที่มาคือกับเจด้าก็ร่วมงานกันมาแล้วนะพอมิกมาเปรี้ยวมาแบบโอ้โหกองคึกคืนขึ้นมามากๆครับเขาสองคนนี้คือแบบสนุกแกล้งกันตลอดเวลาครับ
เท่านั้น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  เปรี้ยวมีขำอะไรอ่ะ เปรี้ยวมีขำอะไร
เปรี้ยวอาจจะไม่คึกคืนครับเขาชอบงีบครับ
ให้เขาพูดหน่อยให้พูดหน่อยให้พูดหน่อย
เขาชอบงีบ
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
เธอมันเป็นความสามารถพิเศษของทัศนียา
ใช่อันนี้ยอมรับ
แก้ตัวสิ
หนูอ่ะ
น้องสาว
ไม่หนูยอมรับว่าหนูง่วงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่หลุยพูดไม่หยุด
อ๋อหนูง่วงเหรอ อ๋อ คือเขามีแต่พูดจนลิงหลับอันนี้พูดจนเปรี้ยวหลับ
ใช่หนูก็ฟังพี่หลุยเหมือนฟังนิทานอะประมาณนั้น
พูดไปเรื่อย
ถือว่าเราได้พักผ่อน
คนไทย 100%
เขาก็ได้พูดอะไรออกไปบ้าง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้โถนะแต่มิกเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับทุกคนเลยในละครเรื่องนี้
สนุกมากครับสนุกมากครับต้องยกความดีความชอบส่วนหนึ่งให้กับพี่เวอร์ด้วยนะครับผมถ้าพี่เวอร์ได้ดูอยู่นะครับเพราะว่าพี่เวอร์เนี่ยเป็นคนที่ละลายพฤติกรรมนักแสดงทุกคนได้ดีมากรวมถึงละลายไปถึง ทีมงานทุกคนเพราะเวลามาเจอกันเนี่ยพี่เวอร์เขาอยากให้การทำงานเป็นเหมือนครอบครัวคือสนุกอยากให้ทุกคนสนุกกับการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็จะแบบสนิทกันเร็วขึ้นและละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครเรื่องแรกเหมือนกันครับที่ผมเข้าทุกฉากนักแสดงไม่ต่ำกว่า20 คน นะฮะเกือบทุกฉากนะฮะที่เข้ากันเดี๋ยวจะได้ดูกันในช่วงหลังละครเนี่ยคือนักแสดงเยอะมากที่เราเข้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
นึกภาพคนแบบเนี้ย20 คนที่ไปอยู่ด้วยกันนะครับ
แบบนี้ คนแบบนี้
เหนื่อย
แบบ
คนแบบนี้หมายถึง
คน
คนดี
ดี
อ๋อคนดีๆ
ๆที่มาอยู่ด้วยกัน
ๆ ใช่ครับก็เลยค่อนข้างที่จะสนิทกันเร็วมาก
เธออย่าลืมว่ามันเป็นละครแบบความผูกพันข้ามภพข้ามชาติพวกเธออาจจะทำเวรกรรมอะไรกันไว้ <laughs> ก็ไม่รู้ในชาติที่แล้วไงจนได้กลับมาเจอกันในชาตินี้ในกองถ่ายแบบนี้และบรรยากาศแบบนี้ที่สนุกสนาน
แสดงว่าผม
หมายถึงในละครหรือว่าในชีวิตจริง
ตอนนี้เริ่มรู้สึกในชีวิตจริงแล้ว
เนี่ย
เริ่มละ
เป็นที่มาว่าทำไมพี่เวอร์ไม่มาเพราะอะไรเพราะไม่อยากเจอทุกคนในนี้แล้ว ละครเรื่องนี้ถ่ายถึงปียังเนี่ย8 เดือน
8 เดือนครับประมาณ8 เดือน
8 เดือนเต็ม
ถ่ายเร็วมากนะครับ คืออย่างที่มิกบอกว่าฉากหนึ่งเราเข้ากัน 20 คน และเป็นฉากในป่า แต่ว่าภาพทุกภาพอะครับที่ออกมาเป็นภาพที่พี่เวอร์เซตมาหมดแล้วครับ ก็คือทราบว่าเราจะถ่ายแค่ตรงนี้เพื่อเอามาใช้ตัดต่อ เราจะถ่ายแบบทำงานได้รวดเร็ว แล้วก็ professional กันมากๆครับ
ถ้าตัดแบบว่าที่พี่หลุยชอบถามไปประมาณ6 เดือนเสร็จค่ะ
อ๋อ
ใช่อันนี้
ผมโดนแกล้งตลอดนะครับเข้าป่า คือทุกคนจะมีเป้ใช่ไหมครับ เป้เวลาเราเดินป่ากัน พวกเขาจะเอาก้อนหินมายัดเป้ผม ระหว่างที่ผมยืนอยู่คือชุดหนักอยู่แล้วนะครับ มีชุดเกราะมีปืนยาวแล้วก็เป้
เออ
รู้ตัวอีกทีหันไปแบบอ้าวเขายืนเอาหินใส่เข้ามาในเป้ผม
ใส่กระเป๋าเราในที่ใส่ในฉาก
แต่คนที่แกล้งหนูคือพี่นะ
อ๋อก็เขาฝากให้ทำเขาฝากให้เอามาใส่ครับ
คนที่แกล้งหนูคือพี่ เนี่ย เห็นไหม
เธอหลุยอยู่บ้านเหงาป่าวะแกเขาไม่มีเพื่อนคุยป่าวะ พูดไม่หยุดเลยเหมือนกลัวโดนแกล้งอ่ะแก โอ้โห มิก เธอเป็นคนเปิดประสบการณ์ทำให้เขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าตอนที่เขาอยู่กับแชปเขาอยู่กับธันวาแล้วเขายังไม่เป็นขนาดนี้นะ
หลุยเขาน่าจะเปิดประสบการณ์ผมที่ออนเซ็น
เปิดประสบการณ์
ชอบไหมครับ คุณชอบไหมครับ
ออนเซ็นในตำนาน
นี่เจ้าพ่อออนเซ็น
อุ้ยชอบลงอ่าง
ท่านประธานเขาเรียกว่าท่านประธานในกอง ท่านประธาน
เรียกว่าออนเซ็นครับลงอ่างอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับออนเซ็นดีกว่าครับบ่อน้ำร้อน
อ๋อไม่พอ ทุกวันนี้ยังไปกันอยู่ไหม
บ่อน้ำธรรมชาติไปครับไปครับไปเรื่อยๆเลยครับก็พยายามจะชวนมิกไปอยู่ตลอดเวลา
ไปครับไป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้มิกลองรีวิวออนเซ็นของหลุยหน่อย <laughs> โอเคไหมฮะ
โอเคโอเคครับ
โอเคนะครับ
happy ฮะดี
happy
ใช่พักผ่อนได้เต็มที่
อะไรดีครับ
หมายถึงว่าออนเซ็นดีมากๆครับ
อ๋อครับ
ใช่มีบ่อน้ำร้อนมีบ่อน้ำเย็นมีห้องซาวน่า
สายตาเปรี้ยว เธอดูสายตาเปรี้ยวด้วย โอ้โห
ดี
อ่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปจะเป็น EP 13 แล้วนะฮะวันจันทร์นี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เราให้คนพบอยู่นะครับหลังจากนี้เดฟจะยังไงดีฮะตัวละครเดฟในเรื่อง
หลังจากนี้เนี่ยตอนนี้คือทั้งเดฟคุณคิมแล้วก็คุณดราโก้เนี่ยตอนนี้เขามีแผนร่วมกันละ
ครับ
คือแต่ละคนเนี่ยมีความตั้งใจที่จะไปคนละแบบแต่ว่า แต่ว่าทิศทางไปในแนวเดียวกัน ก็คือเราจะไปจับพญานาค เราจะไปหาเมืองภูริ คุณก็จะไปหานักบินที่หายไป เราจะไปทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเขาจะไปเจออุปสรรคอีกมากมายครับ แล้วก็จะไปเจอกับ พญานาคสุโภคะอีกหลายซีนมาก เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามครับ หลังจากนี้ละครจะเข้มข้นมากๆนะครับผม รับรองครับว่าใครอยากได้ดูบู๊มันๆเนี่ยคุณได้ดูแน่นอนใครอยากได้ดูเรื่องของความรักเดี๋ยวก็จะมีให้ดูกันนะครับ
ครับ
หลังจากนี้นะครับผม รับรองว่าสนุกแน่นอนครับกับละครแม่โขงครับ
โอ้โหสุดยอดมากนะฮะแล้วจะมีฉากจับพญานาคอีกไหมฮะ
หลังจากนี้อาจจะไม่ได้ใช้เชือกละ
อ่า
จะไม่ได้ใช้เชือกละเพราะว่าเชือกไปกับพญานาคแล้วไงในน้ำ
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมี item อื่นๆอีก
มีเชือกแค่อันเดียว <laughs> ในเรื่อง
เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นอะไรต่อไปนะฮะน้องเปรี้ยวล่ะหลังจากนี้ดร.คิมเนาะ
ใช่
ค่ะ
จะเป็นยังไงต่อไปฮะ
จริงๆตัวดร.คิมเนี่ยก็เดี๋ยวต่อไปเรื่องราวมันจะเข้มข้นขึ้นอย่างที่พี่มิกบอกนะคะจะมีการออกตามหาแล้วของที่สำคัญที่สุดเนี่ยอยู่กับดร.คิม ใช่แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับแผนที่อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นทุกคนเหมือนต้องพึ่งเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้ทั้งจันทร์ทั้งอังคารและพุธพฤหัสนะคะเป็นเรื่องราวที่ มันทำให้ดร.คิมแบบ รู้สึกว่า ต้องฮึดสู้
เป็นจุดเปลี่ยนขอ่งตัวละครเลย
ใช เป็นจุดเปลี่ยน มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ดร.คิมเนี่ยรู้สึกว่าโอเคฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างแหละ ที่ทำให้กลุ่มค้ายาเสพติดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หายไป
หายไปใช่
อ่า
ตอนนี้เราก็สู้กันนะ
ใช
อ้าว
่
จะหยุดตีกันกี่โมงเนี่ยคู่เนี้ย
ไม่หยุดเลย
อ๋อไม่หยุดเลยเหรอฟาด
ตีกันสนั่น
วีคที่แล้วคือ อีกนิดเดียว
ฟาดกันฉ่ำเลยฉ่ำ
แต่เล่นดีนะเวลาทั้งคู่ฟาดกันมา
แต่ชอบว่าเวลาเจเข้าซีนกับน้องเปรี้ยวเนี่ยคือเปรี้ยวเป็นคนตาสวยอยู่แล้วแล้วเวลาเขาส่ง inner มาตาเขาจะแบบเราก็หวั่นเหมือนกันคือแบบเฮ้ยพลังแบบจึกเลยอ่ะชอบเข้าฉากกับน้องค่ะ
พลังแบบมาเต็ม
ใช่พลังเยอะมาก
นะฮะแล้วตัวไพลินเองล่ะฮะจะยังไงฮะหลังจากนี้
ก็หลังจากนี้ก็จะมีปมที่ค่อยๆคลายทุกคนจะรู้แล้วว่าจริงๆเนี่ยไพลินเข้ามาเพื่ออะไรนี่ทุกคนก็รู้แล้วว่าจริงๆคุณเดฟเขาแบบเล่นไปตามน้ำไพลินเฉยๆทุกคนก่อนหน้านี้ก็จะเข้าใจว่าคุณเดฟเนี่ยโดนหลอกหรือเปล่า
ใช่ครับ
ต่อไปนี้ก็จะเห็นแผนของไพลินที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะแล้วก็จะมีจุดเปลี่ยนของตัวไพลินด้วยว่า ทิศทางในชีวิตเขาเนี่ยจะขึ้นหรือลงต้องรอติดตามค่ะ
นะฮะและดราโก้กับเดฟล่ะฮะ
ขอบคุณมากครับคุณดราโก้ครับ
อ้าวพูดดีสุดๆไปเลยเขายังไม่ได้พูด
อะไรนะครับ ใช่ อ๋อโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาละนะเอาละนะ
เห็นไหมครับ
เนี่ย
ทุกคนเห็นไหมครับ ผมไม่ได้แกล้งคนอื่นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับตัวดราโก้นะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามละครเรื่องแม่โขงมานะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ดราโก้เริ่มที่จะเชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติครับ แล้วก็เริ่มมาศึกษาธรรมะมากขึ้นครับ จากตอนแรกที่เราไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อที่เดฟบอกว่ามีพญานาคหรือว่าเจอสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับ แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้เลย แต่ว่าคือยังไม่สามารถบอกได้ดราโก้ยังมีความลับอีกหนึ่งอย่างครับ ที่จะต้องติดตามชมต่อไป เราจะเห็นว่าโอ้อ๋อดราโก้เป็นแบบนี้เลยเหรอ แต่เมื่อกี้มีใครหลุดมาแล้วนะครับ <laughs> เรื่องนี้
ไม่ต้องขยี้10แรงมือเหรอ
ใช่ครับ อยากฝากทุกคนติดตามชมนะครับ แล้วก็รอดู part พวกเราทั้งหมดว่าตอนเราเข้าป่าไปจะสนุกแค่ไหนครับ
ครับผมอ่ะพี่มิก